วันนี้ก็มาเจอกันที่คลองใหม่แพร่กษามากับเจ้ากับเจ้าเดิมก็นุ่นแหละคนเงียนปี สองพันยี่สิบห้า เบ็ดหนึ่งโอนะสาย พี อี นี่สำคัญเลย อันนี้เป็นของ Bear King Soft and Silky ลอกไดว่า Alpha เอส วี ตัว Shallow Spoon เฮ้ยกัดว่ะ ติดอะไรอะ เข้าพอดีพอดีเลยมึงเอ้ย ดูเอานะครับสายเหนียวไม่เหนียวนะ ตะขอ ที เอฟ อะยืด คิดเอา นะสายแบคคิงอะเนี่ยที่ใส่มากระลอกเนี่ย เหนียวไหมล่ะ กัดเลยอยู่ด้วยนะ กัดแล้วนะครับ เอาเลยนะ โอ้ยตัวปลา กัดแล้ว เอว ใส่โล วู้ฮู้ปลดล็อกตัวแรก <laughs> ตัวนี้เป็นปลายางหางโบกนะครับที่ใช้ยัดเข้ารูประมาณ โอ้หลายรอบอ่ะ เข้าสวยๆถึงกัดนะครับ ลองดูก่อน อุ้ยกัด มาทีหลังดังกว่า
<laughs> น้าได้ปลาผมได้ต่อช็อป
<laughs> สวัสดีนะครับนันนาสายตกนะครับวันนี้ก็มาเจอกันที่คลองใหม่แพร่กษานะครับมากับคนเงียนนะทักมาเมื่อวานบอกว่างว่าง จัดไปนะ ว่างตรงกันก็ ลุยสิครับอย่ารอนะครับมาตกปลาช่อนคลองนะวันนี้เดี๋ยว จะเป็นยังไงมาติดตามรับชมนะครับมากับเจ้ากับเจ้าเดิมก็นุ่นแหละ คนเงียน
คนเงียนปีสองพันยี่สิบห้า
ปีสองพันยี่สิบห้าเหมือนเดิม
เหมือนเดิม
ปีก่อนสองพันยี่สิบสี่
อืม
สองพันยี่สิบห้าก็ยังเหมือนเดิม
เหมือนเดิม
เขามากับคันใหม่ว่ะ
เด้
โอ้ยเบ
คันแปดท่อน
คันแปดท่อน เนี่ยแล้วกลับบ้านเนี่ยจากสี่ท่อนจะกลายเป็นแปดท่อนคอยดูนะครับ
สี่ท่อนเหลือแปดท่อน คอยดู
เดี๋ยวรอดูเขานะวันนี้เขาจะหมาดหรือเปล่า ห่างหายไปนานนะครับเพราะว่า ช่วงนี้ไม่ว่างนะบ้าทำโอทีนะครับ ท่านผู้ชม ก็ นั่นแหละนะครับ มีโอกาสออกมาค่อยออกมานะไม่ใช่แบบ ดันด้นออกมานะพออายุมากขึ้นมันก็เป็นทรงนั้นไป แต่ก่อนก็คือวันหยุดต้องได้ออกนะคือแบบ อืมมันเปลี่ยนไปอ่ะ <laughs> ความคิดมันเปลี่ยนไปอ่ะท่านผู้ชม นะ อันนี้ก็ใช้หนอนหางกับเทลนะ เอาเท่าที่มีนะเหยื่อก็ไม่ดันด้นหานะ เพราะว่าดันด้นหาก็เอามาก็มากองเต็มอยู่ไม่ได้ใช้นะครับไม่วิ่งตามค่านิยมนะมันจะเป็นอย่างนั้นไปพออายุมากขึ้น นะ เบ็ดหนึ่งโอนะสายซีกัวแล้วก็สาย พี อี นี่สำคัญเลยอันนี้เป็นของ แบคิงนะครับเป็นสาย Soft and Silky นะครับ ที่ผมขายในตอตอนั่นแหละนะ ที่ปักตะกร้าให้ในตอตอนะครับ ใช้โคตรดีเลยบอกเลยอันนี้ หนึ่งจุดสอง นะหน้าตัดเล็กมาก หน้าตัดเทียบเท่าญี่ปุ่นแท้ๆนะครับเขาบอกมานะลอกได้ว่า Alpha เอส วี แปดร้อย เอส นะครับตัว Shallow Spoon นะครับก็ใช้ดีนะ ยังไม่ได้ไปใส่คลิกเสียงนะครับ คันซาโบทาดนะครับหกสิบสี่ของนาตุ่ม ไปลุย นายะเขา จัดแล้วนะ ฮึบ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  ฮึบ ไม้แรกฟูเลย ลอกยังไม่ได้จูน ไอ้มีตัวมันมีแน่นอนน้ำดำๆอ่ะ สมุทรปราการมันป่าเยอะ บางฟานไงบอกจะมายังไม่มาสักทีเนี่ย เฮ้ยนะ เอาดิ ขึ้นกัดนั่นไม่เห็นเหรอ ข้างหน้า เฮ้ยกัดว่ะ กัดว่ะนะแต่ตัวเล็กว่ะ เนี่ยฟอง <laughs> แม่งขาย ไอ้เวน เฮ้ย ตัวเล็กขนาดนั้นเลยเหรอวะ เฮ้ยกัดของผมว่ะ กัดไม่ติดเมื่อกี้ ฟองขึ้นเลย ไม่สวยไม่เอานะครับไม่สวยไม่ปล่อยให้ตกไป ใหญ่อยู่นะตัวเนี้ย ไม่เอานะ กัดทีเดียวนะ มาโผล่ที่ไม้หมาที่ตะไบสมบุญชัยนะครับ ลุยเลยน้ำดีแต่มีมือ sniper อยู่หนึ่ง น้าสายส่งมาโดนตรงนี้แหละเขาบอกได้เป็นฝูงเลยนะครับ ดูที่ผมมามันจะแบบชาวบ้านเปล่าส่วนมากมันจะไม่เป็นอย่างนั้น เอาลุย ลองดู น้ำใสเลยแหละใสแบบใสเหนียวเลยอะ มีปลาขึ้นนะแต่อาจจะเป็นพวกปลาดุกซะมากกว่า มีตัวนะตกลงไปตกใจเลยเมื่อกี้ กล้องผมเปลี่ยนมาใช้เป็นเลนส์วายนะไม่รู้จะ ดีแค่ไหนนะมุม Super View รู้สึกว่ามันจะแบบ ภาพข้างๆมันจะกระตุกนะครับ กล้องไม่ดีละ เฮ้ย อ้าวติดอะไรอ่ะ เวทกรรม จะได้ต่อช็อกแล้ว โอ้ เข้าพอดีพอดีเลยมึงเอ้ย เอ้ยเบ็ดยืด ดูเอานะครับสายเหนียวไม่เหนียวนะ ดูดิ ตะขอทีเดฟอะยืด คิดเอา นะสายแบคคิงอะเนี่ยที่ใส่มากระลอกเนี่ย เหนียวไหมล่ะ <laughs> ช็อคแค่สิบหกปอนด์เนี่ยไม่ขาดด้วยช็อคอะ เบ็ดยืดอะ ต้องเปลี่ยนเบ็ดอะ สุดจัด บอกแล้วของมันดี สายดีคุณภาพ เปลี่ยนตาเบ็ดเรียบร้อยนะครับเหยื่อก็ยังได้อยู่ใช้ตัวเดิมไปก่อน อืมกัดเลย อยู่ด้วยนะ อุ้ยหลุด โอ้ย หลุดได้ไงวะดูดิ เหยื่อตกมันชัดเลย ลงต่อหน้ามันพอดีอ่ะ สิบโมงตรงอะไรกันครับเนี่ยปลาตัวแรกก็หลุดเอาอีกแล้ววันนี้นะครับ ชาวบ้านมาทำไมเขาโดนเอาโดนเอาวะนะ เดี๋ยวลุยไปหานายะดูนะนายะชี้มืออยู่ตรงนู้นนะครับว่ามีปลากัดนะ อ่ะอีกสักพักเดี๋ยวค่อยย้ายนะลองดู กัดแล้วนะครับ แต่ตัวไม่น่าใหญ่นะ วิ่งแล้ว อย่าบอกนะขาย ยังนะ เอาเลยนะ โอ้ยตัวปลาดูดิ ดูดิกลืนด้วยอ่ะดูดิเท่าดามคันเบ็ดอ่ะ โอ้ อ่ะปลดปล่อยก่อนนะครับ เล็กเกิน <laughs> โคตรจิ๋วดูดิ ไม่ไหวแบบนี้ไม่ไหว แบบนี้ไปโตก่อน อืม เฮ้ย ขึ้นฮุบโอ้โหยัดเข้ารูขึ้นฮุบ ติดกิ่งไม้ แล้วกูจะยัดเข้าอีกไหมอ่ะ จบเลย ทีเดียวนะปลาถ้ามันมุดอยู่อย่างเงี้ย ครั้งที่สองนี่ยากเลย เมื่อกี้ยัดสุดไงถึงอ่ะ เออถึงแล้ว นั่นไงกัดแล้ว ขายเปล่า ไอ้เหี้ยขาย อืม ขายทำไม ตัวดีด้วยนะ ขาดแล้ว เอว อืม ยา วู้ ใส่โล เออ ยา วู้ นี่ บิ๊กเบิ้มในรูนี้นะ โดนผมจนได้ เอ้ยโอ้โห ยังใหญ่ หืม วู้ฮู้ปลดล็อกตัวแรก <laughs> สะใจเลยตัวนี้ ใช้เกือบโลนะครับ น่าจะมี เจ็ดแปด ขีดได้นะ ตัวนี้เป็นปลายางหางโบกนะครับที่ใช้ยัดเข้ารูประมาณ โอ้หลายรอบอะ เข้าสวยๆถึงกัดนะครับ
One, two, three. One, three. ครึ่งตัว
มาทีหลังดังกว่า
<laughs> น้าได้ปลาผมได้ต่อช็อปอ่ะ
ว้า เอ้ยมันต้องมีอีกแถวเนี้ยลุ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 ยตอนนี้ เป็นเวลา สิบเอ็ดโมงสิบนาที
ข้าวแล้วหิวข้าวแล้ว
เฮ้ยสิบโมงสิบนาทีเดี๋ยวผมจะจิ้มจิ้มตามชายป่าเดิมนะเผื่อมันมีแบบเป็นฝูงไงช่วงนี้มันน่าจะกำลังผสมพันธุ์นะครับ เดี๋ยวลองดูนะจะมีอีกหรือเปล่านะ ตกปลาหลังๆนี่ ลำบากเกิน เดี๋ยวออกไปทางบางปิ้งนะ อันนี้ก็แวะเข้ามา จะกลับกันละ ลองดูก่อน อุ้ยกัด อยู่เปล่า ตัวโคตรเล็กเลยดูดิ <laughs> หมายเลข <laughs> ดูตัวปลาดิ โอ้ อายะ อายะ หลุดพอดี บ่ายโมงครึ่งแล้วนะครับก็น่าจะ พอเท่านี้นะวันนี้ร้อนจัดไม่ไหวนะครับก็ได้ปลาช่อนคนละตัว ไม่ใช่ดิผมได้สามตัวแต่ตัวเล็กเท่าด้ามเบ็ดปล่อยไปหมดนะครับ เอามาตัวเดียวนะแล้วก็นายาได้อีกตัวหนึ่งนะครับ นะประมาณนี้แล้วกัน พอได้หายคันกันนะครับวันหยุดนะโอกาสหน้าก็ ไปที่ไหนนะครับเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ